สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พูดกับแกะวันนี้เจฟฟี่จะมาต่อจากครั้งที่แล้วว่าวัฒนธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยที่กาน่าเมื่อวันที่เจฟฟี่ landing ถึงประเทศกาน่าแอฟริกาครั้งแรก มันจะมีความตื่นเต้นเร้าใจ หรือว่ามันจะมีความแตกต่างมีดราม่าเกิดการตีกันเกิดขึ้นหรือเปล่า วันนี้ทราบคำตอบ หลังจากที่เจฟฟี่ได้ลงหลักปักฐานที่กาน่าไปกาน่ามาแล้ว เราก็ได้เรียนรู้ความแตกต่างด้านวัฒนธรรม อันดับแรกเลยภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการที่เขาใช้กัน และกาน่าก็พูดภาษาท้องถิ่นคือภาษาทรีมาดาซีก็คือแปลว่าขอบคุณ อันนี้ก็คือเป็นภาษาที่คนทั่วไปเขาใช้ แต่ก็จะมีความเพี้ยนความเสียงที่ไม่เหมือนกันเนอเนอหรืออะไรก็จะคล้ายๆกับภาษาถิ่นบ้านเรา แต่เวลาเจฟฟี่สื่อสารสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ ซึ่งเรื่องนี้เขายังชั่ว แต่ก็จะมีความฟังยากนิดนึงนะคุณผู้ชม สำเนียงเขาก็จะแบบอะไรนะเอียงอะไรประมาณนี้ แต่พออยู่ไปมันก็จะชิน เรื่องที่ 2 ความแตกต่างเลยนะ ก็คือคนกาน่าเขาจะเห็นเรา เขาก็จะรู้สึกว่าเจฟฟี่เป็น China เขาจะไม่เรียก Chinese คุณผู้ชมรู้ว่า Chinese people ก็คือคนจีน เราจะเรียกว่า Chinese China แปลว่าประเทศจีนใช่ไหม China China เด็กๆเอ่ยอะไรเอ่ยเขาจะวิ่งมา China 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 เขาจะเข้าใจว่าเจฟฟี่มาจากประเทศจีน จะมีคนกลุ่มน้อยมากๆ ที่รู้จักว่า โอ้ you're from Thailand เขาก็อาจจะได้ยินบ้างอะไรบ้าง แต่ก็จะไม่ค่อยรู้จักกันทั่วถึงเหมือนประเทศจีน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ เอ้ย เราไม่ใช่ China หรืออะไร แต่ต่อไปเราก็จะชินว่า อ๋อ พอเขาเจอคนจีนเยอะ แล้วหน้าฉันก็อาจจะมวยมวยตีตีนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่เจฟฟี่ก็พยายามเผยแพร่ พยายามพูดถึง Thailand you know Thai I'm Thai not China โอเค อันต่อมาเลย เรื่องสีผิวคุณผู้ชมถามก็มาเยอะเช่นกัน ว่ามันมีการดูถูกกันเกิดขึ้นไหม มันมีความแตกต่าง มันมีความคนละชนชั้นกันแบ่งชนชั้นกันนู่นนั่นนี่หรือเปล่า จะบอกเลยว่าเจฟฟี่รู้สึกว่ามีความแตกต่างด้านสีผิวน้อยมาก เพราะว่าคนกาน่าเขา nice มาก น่ารักมากข้าไก่ล้านตัว เขาก็จะทักทายเราหรืออะไรเรา โดยที่ไม่ได้มาแบบว่าฉุดกระชากลากถูหรือว่ามาดูถูกว่าเอ้ยเธอเป็นคนอย่างนั้นนี้เธอเป็นผู้หญิงหรืออะไร ส่วนฝั่งของเราเราก็มีการคุยกันเจฟฟี่ได้เรียนที่จี้หนาน University นะ ก็คือมีเพื่อนในห้องเจฟฟี่ 17 ประเทศ ในคณะเจฟฟี่ 72 ประเทศ ก็รู้จักว่าเอ้ยวัฒนธรรมมันแตกต่างนะเธอจะเอาวัฒนธรรมบ้านเธอมาวัดบ้านฉันไม่ได้ เราต้องเปิดใจเจฟฟี่ก็เปิดใจ ไปถึงปุ๊บก็คุยกับเถ้าแก่เถ้าแก่ เราต้องระวังนะคำพูดและความแตกต่างทางวัฒนธรรม บางทีเราไม่ได้ดูถูกเขาแต่เขาเข้าใจผิดมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราต้องเข้าใจกันก่อนว่า นี่คือต่างถิ่นต่างแดน เราเป็นต่างชาติ ดังนั้นจะพูดจะทำอะไร มันต้องมีช่องว่างนิดหนึ่งว่าไม่ดูถูก ดังนั้นที่เหมืองเอ่ยอะไรเอ่ยเจฟฟี่ก็จะไม่มีการใช้คำหยาบหรือเวลาการเรียกหรือการอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เช่น มีคำว่าอะไรบ้าง เวลาอยู่ที่จีนอน University พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อน เขาก็จะไม่เรียกเรามาดาม แต่พอไปถึงกานาแอฟริกา everybody call me มาดามเราก็แบบ เฮ้ย เราก็ตื่นเต้นตายแล้วเราจะเป็นมหาเศรษฐี เราจะเป็นไฮโซที่กาน่ามีคนเรียกว่ามาดามเฮ้ยหรือว่าราศีเรา เฮ้ย ราศีเจฟฟี่ออกเป็นมาดามหรือเปล่า ไม่ใช่ ทุกคนเรียกกันว่ามาดามหมดเลยคำว่ามาดามก็คือไม่ใช่เฉพาะเรียกแต่เจ้านายผู้หญิงสูงส่งอะไรไม่ใช่ มันคือการเรียกผู้หญิงทุกคนอย่างให้เกียรติเหมือนคุณผู้หญิงนั่นแหละ หรือว่าเธอหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเจฟฟี่ก็เรียกมาดามที่ทำกับข้าว เราไปตลาดเราก็เรียกมาดาม ไปเจอร้านทำผมมาดามนั่นแหละ ก็คือการเรียกอย่างให้เกียรติเพราะเราไม่รู้จักชื่อเขา นี่คือความเข้าใจผิดและนี่คือสิ่งที่วันแรกที่เจฟฟี่ไปแล้วเราแบบเอ้ย เราไฮโซอ่ะ ทุกคนก็จะตกใจว่าเจฟฟี่เป็นมาดามเหมืองทองคำว่ามาดามมันไฮโซในภาษาไทย แต่ที่กาน่าปกติมาก เรื่องต่อไปความแตกต่างทีนี้มามุมมองคนจีนบ้าง คนจีนกับคนกาน่ามีความแตกต่างกันบ้างไหม จะบอกเลยว่ามีการตีกันดราม่ากันเกิดขึ้นไหม บอกเลยว่ามี เพราะว่ามันคือการสื่อสาร ทีนี้อุปสรรคของเจฟฟี่ด้านการสื่อสารน้อยหน่อย แต่คนจีนที่เป็นวิศวกรเอ่ยที่เป็นพนักงานของพวกเรา หรือแม้กระทั่งเถ้าแก่ก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นมันจะมีเช่น นักวางระเบิดเนี่ยจะต้องลงไปกับคนกาน่าหนึ่งคน ซึ่งไม่มีล่ามดิฉันไม่ได้ลงไปแปล เขาก็ต้องสื่อสารกัน เอ๊ะเอ๊ะอืมมันก็จะเกิดการเข้าใจผิด มันก็จะเกิดการมีน้ำโมโหบ้างอะไรบ้างทำไมฉันเรียกเธอให้ไปหยิบอันนี้ทำไมเธอไปหยิบอันนั้นมา มันก็เลยมีปัญหา ดังนั้นเราก็ทำการประชุมทีมกาน่าเราก็จะคอยเตือนคอยบอกว่า เวลาคนจีนเขาให้เธอหยิบอันนี้ เธอก็บอก water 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 คนจีนเขาก็จะจำเข้าหูบ่อยๆบ่อยๆเขาอาจจะฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเธอได้ หรือว่าคนจีนจะพี่ก็ไปบอกเขา水แปลว่าน้ำโอ้ย水เราต้องการน้ำคนกาน่าจำเขาก็สื่อสารกันได้ เขาก็จะมีการแบบว่า communicate ก็คือการสื่อสาร หลังๆมาอุปสรรคเรื่องการสื่อสารก็ลดน้อยลง culture หรือวัฒนธรรมต่อไปนี่คือหัวใจของเจฟฟี่เลย ที่เจฟฟี่มีปัญหาตั้งแต่วันแรกยังวันที่ 898 ก็ยังมีปัญหาอยู่ นั่นก็คือเรื่องกิน กินกินกิน คุณผู้ชมรู้เจฟฟี่รักการกินมาก ตัวไก่ล้านตัว ไปถึงปุ๊บจะบอกว่ากินข้าวผัด fried rice with chicken เป็นเวลาหลายเดือนมาก มาม่าเอ่ยโจ๊กอะไรขนมอะไรที่ขนไปมีประโยชน์ประทังชีวิตให้อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าอาหารกาน่าด้วยความที่เราไปถึงปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกฟูฟูบังคูคืออะไรคือแป้งบังคูกับฟูฟูเป็นอาหารหลักของเขาเหมือนข้าวเหนียวของบ้านเราอะแล้วมันก็เป็นมันๆเป็นเอามาตำตำตำหรือว่าเอามาบดเอามาคนคนคนจนกลายเป็นก้อน แล้วเขากินแบบไม่ต้องเคี้ยว แล้วก็ไปจุ่มกับน้ำซุป แล้วเขาก็เอานิ้วจกกิน เห็นปุ๊บช็อกไม่เอาแล้ว ปกติเรากินข้าวมันต้องเคี้ยว มันต้องมี texture ให้เราเคี้ยว อันนี้เขากลืน แล้วใครจะไปชิน เราไม่ชิน เราก็แบบโอ๊ยไม่เอาแล้ว แต่เจฟฟี่อยู่รอดมาด้วยการที่คนจีนก็มีแม่ครัว แม่ครัวจากจีน แล้วก็ไปทำผัดผัดผัดกินกัน จีนเช้าจีนเที่ยงจีนเย็น นี่คือความยากลำบาก เพราะว่าเถ้าแก่มาจากกวางตุ้ง เถ้าแก่มาจากแต้จิ๋ว เถ้าแก่มาจากฮ่องกง แต่รสชาติเหล่านี้เจฟฟี่ชินเขาจะกินจืด แต่พอเป็นวิศวกรต่างๆ นักขุดเจาะอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะกินเผ็ดๆ เพราะเขามาจากเสฉวนเขามาจากหูหนานโอ้ กินไม่ได้ ตื่นมาแล้วก็แบบกินอะไรดีกินอะไรดีงอแง ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างแรง พอไปถึงกาน่าปุ๊บนี่เจฟฟี่น้ำหนักลงหน้าต่อ แต่พอกลับไทยปุ๊บอ้วน นี่คือแบบเป็นปกติมากใน1ปีอ้วนอ้วนผอมๆอ้วนอ้วนผอมๆแต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เจฟฟี่มาทำเพจก็ต้องไปผจญภัยออกไปดู culture เขาจริงๆ ก็เลยไปเปิดดู เฮ้ย มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ อ๋อ อร่อยอ่ะ แล้วก็เอา plantain คือกล้วยยาวๆ ใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มาต้ม แล้วมาจิ้ม กิน อร่อย กลายเป็นว่า เอ้ย เราข้ามผ่านมันไปได้ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่คนกาน่ากินแล้วมันเผ็ดเผ็ดคุณผู้ชม แต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้น วัฒนธรรมการกิน วัฒนธรรมการอยู่ มันก็คือแล้วแต่ละพื้นที่ ซึ่งถ้าเราไม่เปิดใจ ถ้าเราไม่ยอมรับมัน เราก็จะอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไง บ้านเมืองกาน่าหน้าตาเหมือนบ้านไทยหรือเปล่า แล้วเขาทำอาชีพอะไรกันซะส่วนใหญ่รายได้เขาเป็นยังไง คลิปหน้ามีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้นะ แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย